เพราะว่ากัญชานั้นคือพืช ที่มีคุณสมบัติเป็นยามาอย่างยาวนานแม้แต่องค์การอนามัยโลกเขายังปลดออกจาก ยาเสพติดแล้วนะครับแต่ว่าประเทศไทยของเราก็ยังคงติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตราพระราชบัญญัตินี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนของเรานั้น ได้มีโอกาสเข้าถึงอย่างทั่วถึงอย่างจริงจังอย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าเราจะ ดำเนินการมาประมาณเกือบสามปีแล้วนะครับ นำเข้าสู่รัฐสภา ไปร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับผมก็ไปร่างร่วมกับ ผู้ริเริ่มในการร่างพระราชบัญญัตินี้ออกมา สี่สิบหก มาตรานะครับเป็นพระราชบัญญัติ จัดตั้งสำนักงานพืชเศรษฐกิจแห่งชาติโดยบัญญัติว่า กัญชาคือพืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกเป็นอาชีพได้สามารถผลิต เป็นยารักษาโรคสามารถจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ด้วยนะครับแล้วก็กฎพระราชบัญญัติ หรือกฎหมายใดขัดต่อพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้แทนหมายความว่ากัญชาคือพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่ทุกคนสามารถปลูกได้ ผู้ที่ปลูกพืชเศรษฐกิจหมายถึง บุคคลหรือนิติบุคคลบัญญัติไว้ในนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือพระราชบัญญัติที่จะปลดล็อกกัญชาอย่างแท้จริงของเมืองไทยนะครับ พวกเราดีใจขอเสียงปรบมือนะครับ ครับ ใครอยากปลูกกัญชายกมือนะครับ ขอภาพเลยครับขอภาพเลย ท่านใดจะปลูกกัญชา เลขาขอภาพเลยครับ ท่านใดที่ไม่ยกมือก็ดูกันไว้นะครับ ที่มาวันนี้เนี่ย ครับเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งขอภาพเลยครับขอภาพครับขอบคุณมากนะได้ยังครับ ก็ด้วยว่ากัญชาคือ ยาวิเศษที่รักษาโรคของเราได้สารพัดโรคนะครับทำไมจึงกลายเป็นยาเสพติดประเภทห้าไปจนได้จนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องต่อสู้พวกผมต่อสู้กันมาแล้วครับเข้าไปรัฐสภายื่นไป สู่ สำนัก รัฐสภาส่งให้สำนักนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีดูแล้วว่าพระราชบัญญัตินี้ เกี่ยวข้องกับการเงินจึงส่งให้สำนักงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ดูว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนมาปลูกเป็นประเดิมซึ่งทางสำนักงานพืชเศรษฐกิจตามพรบนี้ของงบประมาณมา หนึ่งหมื่น ล้านนะครับเพื่อเป็นทุนประเดิมให้กับพี่น้องประชาชนที่จะมาเป็นทุนสำรองในการที่จะปลูกเป็นทุนเริ่มต้นนะครับ
หาเฮ้ยมือสั่น
แล้วก็ ทางนายกรัฐมนตรี ขณะนี้ กำลังจะกำหนดวันที่จะให้พวกผมเข้าไป พูดในรายละเอียดว่า มีความจำเป็นขนาดไหนอย่างไรนะครับ มีความสำคัญอย่างอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งผมจะเป็นตัวแทนของพี่น้องจังหวัดจันทบุรีเพียงคนเดียวนะครับ เข้าไปพบ ท่านนายกเป็นตัวแทนของทุกจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคนนะครับ เข้าไปในไม่กี่วันที่ถึงนี้ครับ เพราะว่าได้ส่งเอกสารเข้าไปแล้ว
ฟัง การสัมมนาเรื่องกัญชากันหน่อย
ขอเข้าพบ ท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อจะขออนุมัติให้ท่าน
คลิปนี้ก็มีสาระนิดหน่อย
ได้ลงนาม ในพระราชบัญญัตินี้ให้พวกเราได้ปลูกกันนะครับ
ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ซึ่งจะมีเมื่อท่านนายกอนุมัติลงนามแล้วก็จะเข้าสู่วาระการประชุมในรัฐสภาแก้กฎหมายของประเทศนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเล่นๆกันนะครับ นะครับ นี่เป็นเรื่องที่จะคุ้มครองพวกเรา อย่างแท้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแอบปลูกอยู่หลังพุ่มไม้ เสร็จหมด อย่าเพิ่งไปทำนะครับ จนกว่าพระราชบัญญัตินี้จะ ผ่าน ลงในพระราชกิจจานุเบกษานะครับถึงปลูกกัน และจะปลูกอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ เป็นความจำเป็นและก็ สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคน นะครับ คือถ้าพระราชบัญญัตินี้ผ่านมากำหนดเลยว่าจะให้มีสำนักงานพืชเศรษฐกิจแห่งชาติจังหวัดขึ้นมาหนึ่งแห่งอำเภอหนึ่งแห่งเหมือนสำนักงานใหม่เหมือนเหมือนอบจแบบนี้นะครับ เหมือนที่ว่าการอำเภอแบบนี้ของเราก็จะมีสำนักงานใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีครบวงจรในการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการ เพาะพันธุ์ นะครับ การ สามารถที่จะ ทำเป็นโรงงานของพวกเราเองได้เลย ทำเป็นยาได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าอะไรต่างๆมันมีวิธีการของมันอยู่ในพระราชบัญญัตินี้พวกเราก็จะรู้ต่อไป อันนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่สำคัญที่ตรงที่ อนุมัติมาก่อนว่ากัญชาคือพืชเศรษฐกิจ ที่ทุกคนสามารถปลูกเป็นอาชีพได้ สามารถผลิต เป็นยารักษาโรคจำหน่ายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ด้วยนะครับ คณะกรรมการที่จะตั้งขึ้นมาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะ เป็นผู้ขึ้นทะเบียนพวกเราจะปลูกต้องมาขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอำเภอนะครับคณะกรรมการตำบลคณะกรรมการหมู่บ้านจะต้องมีคณะกรรมการครบทั้งหมดนะครับ พระราชบัญญัตินี้ ร่างขึ้นมาโดยประชาชนคือพวกผมเนี่ยไปร่วมกันร่างพระราชบัญญัตินี้ขึ้นมา เป็นของประชาชน คือประชาชนสนับสนุนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ลงชื่อเข้าไปสู่รัฐสภา ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน หนึ่งหมื่น คนนะครับ การเสนอกฎหมายเข้าไปเนี่ย ก็เสนอ ครบไปเรียบร้อยผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ นายกรัฐมนตรีรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่ตกนะ เสนอเข้าไปมีมีหลายๆกลุ่มเข้าไปนะครับสามร้อยกว่าฉบับ ของเรานี่ผ่านฉบับเดียว ภายในห้าวัน ปรบมือเลยครับ ฉบับเดียวครับจริงๆนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเรื่องของกัญชาไทยนะครับนอกนั้นตกหมด เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงครับผมนี่จะแม่นอนไม่หลับเลยเพราะว่าลุ้นกันน่าดูตอนนี้ ทางรัฐบาลรับพิจารณาแล้วนะครับใกล้แล้วครับใกล้จริงๆแล้วพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ด ผมจะไปประชุมระดับภาคนะครับซึ่งจัดที่จังหวัดตราดในพรุ่งนี้นะครับจะไปกันทีมนี้แหละครับพวกเรา ท่านประธานก็ไปด้วย นะครับ แล้วก็ท่านใดจะไปก็ลงไปลงทะเบียนแต่เช้านะครับเพราะว่า กลัว เป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าท่านประธานใหญ่ผู้ริเริ่มพระราชบัญญัตินี้นะครับมาบรรยายโดยตรงเราจะรู้ในรายละเอียดลึกซึ้งมากเป็นครั้งเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งจึงอยากให้ไปนะครับ พรุ่งนี้นะครับรายละเอียดก็จะมีอยู่กับท่านประธานว่าอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าเราไม่เอาพี่น้องประชาชนตั้งอีกนะเขาอาจจะเอาใครมาก็ไม่รู้มาคุมพวกเราอยู่นี่เนี่ยเราเข้าไม่ถึงอีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ เ เรื่องนี้ถ้าให้คนอื่นมาทำ อาจจะไม่ถึงมือพวกเรา เงินมหาศาลนะครับเงินมหาศาลจริงๆเพราะฉะนั้น ท่านที่มาเป็นกรรมการจึงเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับจะมีค่าตอบแทนผมว่าสูงมากกว่าทุกหน่วยก็แล้วกัน นะครับ ก็ อยากเล่าให้พวกเราฟังนะครับอย่างน้อยๆเราได้ปลูกอ่ะ ไม่ใช่หกต้นนะเรื่องหกต้นเราไม่พูดถึงนั่นมันแค่กฎกระทรวงของเรานี่คือพระราชบัญญัตินะครับ มันคนละเรื่องนะครับรองจากรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศพระราชบัญญัติต่ำลงมาอันดับสองกฎกระทรวงต่ำลงมา
น้ำนี่ไม่ต้องการว่าน้ำยางอะ
กฎระเบียบอื่นต่ำลงมาอีกนะครับ นี่คือคือสิ่งที่เราทำ
แปลแปลงหลังไม่แพ้มันเป็นน้ำ
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
น้ำ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจที่เรามานั่งอยู่นี่ไม่ใช่ว่าหลอกหลอกกันว่า
น้ำกัญชา
คุยกันเล่นๆนะครับนี่คือเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งปากท้องของพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นยาที่จะมารักษาโรคให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและก็มวลมนุษยชาติด้วยนะครับเพราะว่าเราจะผลิตกัญชาเป็นยารักษาโรคประเทศไทยเหมาะที่สุดในการปลูกกัญชาและเขาประเมินทั่วโลกแล้วว่าประเทศไทยนี่มีคุณภาพกัญชาดีที่สุดในโลกปรบมือนะครับ
ต้มน้ำกัญชาเนี่ย
แล้วกัญชาที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในประเทศไทยคือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตะนาวศรี ของเราจันทบุรีก็มีครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนพืชกัญชาไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่ในพระราชบัญญัตินี้จึง บัญญัติไว้เลยนะครับว่าแพทย์แผนไทยตำรับยาไทย เป็นภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่อย่างยั่งยืนนะครับบัญญัติไว้แล้วนะครับในนี้แล้วก็การปลูกกัญชานั้นจะต้องปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีสารเคมีจะมี พวกสารตกค้างต่างๆจะไม่มีราคาขายออกต่างประเทศไม่ได้เอามาแค่ใส่ต้มไก่แล้วนะ <laughs> นะก็เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีเขาจะให้อยู่ในนี้บัญญัติไว้แล้วครับว่าเป็นเกษตร ส่งเสริมการเกษตร นวัตกรรมใหม่นะครับ จะให้พวกเราได้เรียนรู้มีการสอนกันนะครับง่ายๆการที่เราทำสวนต่างๆที่ใช้สารเคมีเยอะๆต่อไปเราปลูกกัญชาจะไม่ใช้สารเคมีเลยครับดีไหมครับ จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่ใช้สารเคมีมากที่สุดเพราะ เป็นมหานครแห่งผลไม้ เป็นโรคมะเร็งมากที่สุดในประเทศไทย ดีใจหรือเปล่า ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเป็นโรคมะเร็งครับ เราไป งานศพ ทำไมถึงเสียชีวิต โรคร้าย นะครับ เพราะว่าสารพิษตกค้างเยอะมากนี่คือจันทบุรีของเราถ้าเราได้ปลูกกัญชา เราจะได้เลิกใช้สารเคมีอย่างเด็ดขาดเลยเขาบัญญัติไว้ในนี้เลยนะครับ ไม่ให้ใช้สารเคมีส่งเสริมการเกษตรนวัตกรรมใหม่ซึ่งจะ แนะนำพวกเราต่อไปซึ่งทุกคนจะปลูกกัญชาต้องไปอบรมเป็นอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ ง่ายๆไม่ต้องห่วงละฟรี ดีไหม แล้วก็การปลูกกัญชานะครับ ไม่ใช่ว่าไปหาเม็ดพันธุ์มาปลูกเองไม่ใช่นะครับเพราะว่ากัญชามันจะ เอ่อ เอ่อ เป็นตัวผู้ตัวเมียเป็นกระเทยนะครับ มันจะ ไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นการปลูกกัญชาเขาจะให้เพาะเนื้อเยื่อมาแล้วก็ใช้สาร ที เอช ซี T T ซี บี ดี ที เอช ซี นะครับพวกนี้เนี่ยจะใส่ลงไปใน เพาะเนื้อเยื่อเพาะเนื้อเยื่อเขาจะให้มีคุณภาพมากขนาดไหนเขาใส่ไปได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราเอาเม็ดมาปลูกมันจะกลายพันธุ์นะครับ ง่ายๆจะใช้ เพาะพันธุ์เนื้อเยื่อใครเคยไปอบรมเรื่องเรื่องการเพาะเนื้อเยื่อยกมือ
ยังไม่มีใครไปเลย
ง่ายๆครับไม่ยากหรอกเอามานิดเดียว เอามาปัดปัดปัดแล้วก็เลี้ยงในห้องแลบนะครับในขวดใน ประมาณนั้นมันก็จะขึ้นมาเยอะแยะใส่กระบะเป็น ต้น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 มาเราก็ทำแปลงขนาดนี้ขุดหลุม ปั๊บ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 เสร็จเลยง่ายไหมครับ ถ้าเราเม็ดมา ให้มาร้อยเม็ด ขึ้นสักสิบไหม เห็นไหม นี่เรามาเป็นแปลงเป็นเป็นกระบะกระบะกระบะอันนี้เล่าง่ายๆซะก่อนเนาะ ก็เล่าสู่ฟังว่า พระราชบัญญัตินี้ไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่จะเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบเร่งรีบทำเพื่อให้เตรียมการให้เสร็จทันเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมีคำถามอื่นๆก็ค่อยว่าอีกทีเนาะ ก็เล่าสู่ฟังคร่าวๆแบบนี้ว่าเราจะมีสำนักงานพืชเศรษฐกิจแห่งชาติ ขึ้นมาสำนักงานใหม่เกิดขึ้นในจังหวัดของเรานะครับ เพื่อที่จะดูแลพวกเรา เราจะไม่เดียวดายนะครับ เราไม่ต้องห่วงนะการปลูกกัญชาเนี่ยพวกเราจะช่วยกันดูแลในหมู่บ้านของเราสมมติว่าหมู่บ้านนี้นะหมู่บ้านนี้บ้านเดียวหมู่ที่หนึ่งเนี่ยสมมติ เราก็จะมีคณะกรรมการ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ไว้คอยดูแลขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการเหล่านี้
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวดูต่อคลิปต่อไปนะครับ
ดูแลต่างๆในเรื่องการปลูกการซื้อการขายแล้วก็จะ